น้องแมว
โอ้ย
น้องแมวโอ้ย
ซื้อขอจับหน่อยสิ
แมวกล้วย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทริปนี้นะคะก็เป็นทริปพาเพื่อนเที่ยวค่ะ เพื่อนอยากไปดูช้างค่ะ ก็เลยมาที่นี่เลยถึงแล้วน่านปางช้างนะคะ ที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านค่ะ <laughs> ตอนนี้พาช้างมาหาช้างค่ะ <laughs> เย้ นี่ไงน่านปางช้าง ไปดูบรรยากาศด้านในกันค่ะ ก็เป็นการมาครั้งแรกของเราเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ไปดูเลย อันนี้ อ๋อ ได้สองตะกร้าเลย ค่ะ ที่นี่ผู้ใหญ่ คนละห้าสิบบาท แล้วก็ได้อาหารช้างคนละตะกร้าเลยนะคะ แล้วก็เด็ก เข้าฟรีชมฟรีนะคะ
ไม่ต้องก็ได้ ถ่ายรูปเหรอ
รูปก่อน
ช้างดื้ออะ แม่
เอาอันนี้ออกลงได้ไหมฮะ
ใช่น้องแมว
โอ้ย
น้องแมวโอ้ย
ซื้อขอจับหน่อยสิ
แมวกล้วย เอ้ยแมวโอ้ย หล่น
ตัวอื่นบ้างดีกว่านะ
นู่น
เดี๋ยวไปดูข้างหลัง
แต่นู่น ไปนู่นแต่นู้นโดนปล่อย
นี่ไงไข่ นี่กัน
ถ่ายไม่ใช่
เด็กๆเยอะเลย อ้าวเหรอจับโอ้จับได้เหรอ จับอย่างนี้ได้ไหมอุ้ยอุ้ยขอจับหน่อยโอ้ยเอาเลยเอาได้เหรอ ฉลาดจังเลย
โอ้โห
เหรอ โอ้โอ้ ค่ะบรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นนะคะเพื่อนๆก็จะมีช้างทั้งหมด เท่าที่ดูก็ประมาณห้าเชือกด้วยกันนะคะ น้องๆน่ารักค่ะ ให้อาหารแล้วก็สามารถสัมผัสใกล้ๆได้ด้วยนะคะ ใครที่ สนใจพาลูกๆหลานๆมาให้อาหารช้างนะคะ เด็กๆดูท่าจะมีความสุขค่ะ แล้วก็ดูชอบมากเลยนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ เดินทางสะดวกนะคะเพื่อนๆไม่ไกลค่ะ อยู่ในอำเภอเวียงสาค่ะ มาถึงก็มาตาม จี พี เอส ก็ได้นะคะ แต่ก็ระวังจะพาเราหลงนะคะ เมื่อกี้ก็พาเราไปทานก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะ น่ารักน่ารักนะ <laughs> เต้นระบำเหรอจ๊ะ
ค่ะสำหรับภารกิจ
ตะวันได้อยู่ตรงหน้าหน้านี่หน่อย
พาเพื่อนมาดูช้างของเราในวันนี้นะคะก็สำเร็จเรียบร้อย
ทำท่าเหมือนกันดิ
เพื่อนก็
<laughs>
เพื่อนเคยเห็นช้างหรือเปล่า อันนี้เพื่อนไม่เคยเห็นช้าง <laughs> ค่ะ ก็เป็นวันพักผ่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจคนทำคลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ค่ะทางที่เข้ามาก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่ไกลค่ะเพื่อนๆเข้า